สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคูสุคนเบิดสุหมองสุบอดเด้อพี่น้องเด้อ มาย่างมาย่างเล่นแคมน้ำพี่น้องเห็นบ่ ฝูงหมูเป็ดลอยน้ำเห็นบ่พี่น้อง แล้วไปตกน้ำซะเนาะมือตกลงไปคลืดเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย นั่นเนาะพี่น้องนั่นเนาะเป็นฝูง พระเจ้าก็ รับเล่าเต้าเมือเฮือนเมือซานพระเจ้าที่เนาะ กับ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  โอ้ยมาอีหลีพี่น้องเห็นบ่กับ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  มาอีหลีพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สงสัยเขาเจ้าเคยได้กินอันนั้นเนาะพี่น้องเขาเจ้าเอาอาหารมาให้กินอะไรบ่ อืมกับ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 เป็ดพี่น้อง เห็นบ่มาเป็นหมู่เป็นฝูงแล้วได้อพี่น้องเอ้ยกับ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  อืม เขาเจ้าคือสิเคยสิมีคนเอาของกินมาให้กินเนาะเอาข้าวจี้เอาอย่างมาทิ่มให้แม่ต้ากับบ่ฮู้เธอหน้ามาเขาเสียจับมาพร้อมบัดนี้ กับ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  ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่แหละ เป็ดพี่น้อง ซิลิกานา กับกับกับ แคมน้ำน้ำซาห้องแหละพี่น้อง เขาเจ้าก็เบิ่งได้นี่ สิพากันไปใส่พวกเจ้านะฮะ ค่ำแล้วเขาเจ้าก็สิกลับเมื่อเฮือนเมื่อซานเขาเจ้าเลยเนาะพี่น้อง ก็คือกันกับคนเฮาเลยเนาะ ลองหาของอยู่ของกินแม่ตาก็สิย่างลิ้นย่างต่อไปพี่น้องเอ้ยหาเลาะลิ้นย่างไปหั่นละสองแม่ลูกคือเก่า พี่น้องเอ๋ย ไปเลย ย่างต่อพี่น้องจ๋า อืมเขาเจ้าก็ลอยลิ้นอุ้ยอุ้ยอืมเกือบตกน้ำเนาะ อืมสบายดีแม่จ๋าคุณแม่อืมย่างลิ้นกับแม่คือเก่าละพี่น้องอืม นั่นเลย ย่างลิ้นแถวนี้ ย่างต่อพี่น้องจ๋า ย่างกับคุณแม่นี่แหละ สองแม่ลูกคือเก่า ลงมาย่ามแคมน้ำอีกพี่น้อง เลาะอยู่แคมน้ำแคมห้วยคือเก่าละพี่น้องเห็นบ่ อืมนี่ อยู่แคมหนองน้ำต้นไม้นี่คันสมัยเป็นเด็กน้อยนี่เนาะพี่น้องโว้ ปีนขึ้นแล้วก็โดดน้ำท่วมโดดแล้วนี่นะโดดน้ำลิ้นนะม่วนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ค่ำแล้วก็กลับเมื่อเฮือนเมื่อซานแม่ก็หายแล้วบัดนี้ ไอ้เปียกอดยอดเด้ อันนี้พี่น้อง คักเนาะ เป็ดก็ลอยน้ำไปพุ่น ไปพี่น้องเอ้ยย่างกันต่อพี่น้องจ๋า ครับ อืม ย่างเลาะลิ้นแคมน้ำก็เย็นนะพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเป็ดเขาเจ้าก็ลอยน้ำไป เห็นบ่ซอกหากินเหยื่อเขาเจ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม หากินเหยื่อ ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยแม่นบ่หรือว่าแม่ตามัวตาเองบ่ นี่ย่าง เลาะยอมแอมแถวนี่แหละพี่น้องมาย่างลิ้นกับแม่คือเก่าย่างอยู่เลาะแคมน้ำหนองน้ำมันมีหนองน้ำอยู่หั่นพี่น้องเขาเจ้ามาตึกเบ็ดตึกก้างอยู่ ก็สิย่างเลาะไปกับแม่แหละ แม่ตาบ่ได้เข้าไปใกล้บ่หันเพราะว่าเขาเจ้าคนหลายนะเขาเจ้าก็ย่างมันพาลูกพาหลานเขาเจ้ามานั่งลิ้นแหละเนาะ แม่ตาก็เลยมาย่างอยู่ไกลๆเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่งความสวยงามของธรรมชาตินี่ล่ะห่มไม้ห่มตอกเขาเจ้าก็งาม เห็นบ่มันยามร้อนแล้วก็ย่างซนห่มไม้ได้พี่น้องมันค่อยบ่ร้อนเนาะ เอ้ยบ่ย่างไปแบบซี้แหละ อืม อืม เจ้าก็มาย่างเล่นผู้บางคนเขาเจ้าก็มาตึกเบ็ดตึกก้าง มาสองไม่รู้คือเก่าหั่นแหละ พี่น้องเอ้ยย่าง อืม มันบ่หนองน้ำ เจ้าก็มาตึกเบ็ดตึกก้างอยู่ เห็นบ่น้ำก็ขุ่นเนาะแม่เนาะน้ำมันขุ่นบ่งามลูกว่า เห็นบ่ เห็นบ่เขาเจ้ามาตึกเบ็ดอยู่ บ้านเราไปหา อืมตึกเบ็ด บางคนเขาเจ้าก็มาปิกนิกกินข้าวกันนั่นแหละ ผู้เขาเจ้าไปไกลบ่ได้เขาเจ้าก็มาใกล้ๆแบบเฮานี่ล่ะ คุยลูกกับมาม่องนี่ล่ะเลาะไก่บ่ได้ก็มาเลาะนี่แต่ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ส่วนอีจ้อยเด้อมันสิพาเฮาไปลิ้นใส่ ส่วนมันคันให้ซั่นน้ำมันรถซอยก็สิซอยกันดอกว่า อุ๊ยๆๆๆพุ่นน่ะพี่น้องนกเป็ดบ่นกอิหยังน่ะ อือ อือ เป็ดก็คือสิบ่ออกเทื่อดอกเนาะพี่น้อง
เบิ่งขี้ดินเขา
ย่างลิ้นนี่บ่แม่นย่างหยังเด้อพี่น้องเลาะเบิ่งเห็ดนำอยากกินแกงเห็ดขาวหั้นนะพี่น้องแม่ต้าอยากกินแกงเห็ดขาว นั่นแหละ หนองน้ำ น้ำมันขุ่นน้ำบ่ใสพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง อันเด้นกเป็ดพี่น้อง เห็นบ่ เป็ดลอยน้ำไปแล้วค่ะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่ หนองน้ำ คนมาตึกเบ็ดอยู่นะ น้ำมันบ่นั่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะน้ำมันบ่บ่ถ่ายเทนะ มันจะขุ่นอืม น้ำบ่ถ่ายเทจักเขาเจ้าเอิ้นจั่งใด อืม อืม ขุ่นเนาะน้ำเนาะแม่เนาะ คันยามร้อนคักๆนี่คือสิเอาขึ้นมาคือสิกินนี่พวก มันบ่นั่น เขาเจ้าตึกเบ็ดเขาเจ้าตึกป้อยบ่หรือว่าตึกไปกินน้ำเป็นแบบซี้นี่บ่คักปานใดเดะหรือว่าเนาะหรือว่าจั่งใด อืม ย่างเลาะสมห้วยสมห้องแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย บอกแม่ลูกคือเก่าแม่ข้อยก็เอามือคัดหลังย่าง <laughs> ไปรับเอาแม่ไปแล้วก็เมือส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บ้านแม่ต้าไปไปกลับก็ร้อยปลายลักร้อยเท่าไหร่แม่ร้อยสิบห้าลักเนาะ ไปกลับก็ได้พี่น้องเอ้ย
อู้ค่ะ
อืมปลาน้อยบ่
อืมบ่ปั่นใหญ่เลยนะมันอืม
บ่อ๋อ ก็เดี๋ยวว่าปลาซิวคิดอยากกินหมกปลาซิวอ้าในกรงเซ่ค่อยมีอยู่เด้
อืม อืม บ่แล้ว
เฮ็ดหมกปลาซิวกินบ่ ในตู้เย็น แม่ต้ามีอยู่ หมกปลาซิว หมกปลาซิวกิน อัน
ป่ามันก็หลายอยู่เด้ป่าอยู่ในไผ
อืม อืม
แต่ว่ามันลึงเบ็ดเขาเจ้าแล้วมันจะสู่กินเบ็ดก็ว่าเนาะ
อืม ต้องเอาอยู่พุ่นละเครื่องกลางพุ่นละ
อันนี้ก็จะหมาย
อืม หมายจักเขาเจ้าเฮ็ดหยังเขาย้านเขาเจ้าสิเฮ็ดตั้งนั่งแหม บ่เขาเจ้าย้านหมายเขาเจ้าสิเฮ็ดตั้งนั่งเขาเจ้าหมายแดงไว้พี่น้องหมาย เฮ็ดตั้งนั่งค่ะ เห็นบ่เขาเจ้าหมายเบอร์สิบหกเบอร์สิบเจ็ดไว้เห็นบ่เขาเจ้าหมายแดงๆไว้ในขี้ดินนี่นะเห็นบ่
ยันเฮ็ดตั้งให้คนนั่ง
เออเฮ็ดตั้งให้คนนั่งลิ้นยามมื้อแลงสมหนองน้ำหยังนี่ล่ะเขาเจ้าก็สิเฮ็ดสมอยู่ดีเด้อเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เบิดแหละงามพี่น้องเอ้ยบัดนี้แต่กี้เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดอันนั้นออกมาหลายปานนี้นะ วันนี้ก็บ่อนคนมานั่งลิ้นนั่งหัวก็หลายเขาเจ้าเฮ็ดนี่บ่โต๊ะเขาเจ้าก็เฮ็ดไม้ตั้งนั่งให้บ่เรียนใส่ลายแต่กี้บ่มีพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดขยายออกหลายแล้วแม่ตาก็บ่ได้มาดนละ เขาเจ้าก็เฮ็ดก็ดีเนาะพี่น้องเฮ็ดให้คนย่างให้คนมานั่งลิ้นพวกผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปไกลบ่ได้หั้นนะ เพิ่นก็มานั่งลิ้นอยู่นี่ก็ เย็นสบายดีได้อพี่น้อง มานั่งลิ้นนั่งผ่อนคลายพักผ่อนเซามีแฮงเนาะ อืมก็คักพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ย่างอ้อมหนองน้ำเนี่ยเจ้าเฮ็ดตั้งให้คนนั่งนี่ อืม หนองน้ำ อืม ก็คักอยู่เด้เนาะแม่เนาะมานั่งลิ้นก็ได้เนาะมาเฮ็ดปิกนิกกินตำส้มตำแซ่วกินก็คักอยู่เด้นี่ซุมแซวกันอยู่นี่นี่ก็ได้ เอาแนวมาปิ้งซะ
ยังว่าเขาเจ้าเฮ็ดตัวนี้คักเนาะ
อืมคักแล้วเห็นบ่เขาเจ้าหมายไว้บ่อนใดบ่อนมันงามเขาเจ้าก็หมายไว้พี่น้อง เขาเจ้าหมายเขาเจ้าสิตั้งนะ นั่งชมวิวชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องบรรยากาศ ดีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าหากมาเฮ็ดตั้งยังใหม่ๆอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เขาเจ้าหมายไว้นี่บ่นี้นี่ อือเห็นบ่ย่างเฮ็ดให้คนมาย่างลิ้นบ่เขาเจ้าหมายสีแดงไว้นะพี่น้อง เขาเจ้ามาเฮ็ดตั้ง บ่นี่ก็หมายอีกบ่นึงเห็นบ่แม่ แล้วบ่อนใดมันว่างเขาเจ้าเฮ็ดใส่เบิดนะหมายเบิดเลย อืมอืมคักพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อ่ะ อืม บรรยากาศ มาเลาะเบิ่งเห็ดก็บ่มีเห็ดจักดอกพี่น้องมันยังฮ้อนอยู่บ่จังได๋บ่ออกเลย แม่ตาละคืออยากกินเห็ดนะแกงเห็ด คือสิบ่ได้กินแล้วล่ะ อืม อืม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องย่างลิ้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแม่ตาก็สิขอจบบรรยากาศไว้ที่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแหละพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย ไปละโชคดีร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย